สวัสดีครับ มาต่อฮานอย เมื่อวานแตก2นอยนะครับ เมื่อวานเนาะ ลาวของเราก็เกือบแตก3ตัวพลาดนิดนึง อย่าลืมกดติดตามเพจ นะครับ ไปเข้าห้องวีกัน มีที่ให้แทงนะครับ ชัดไหม เพจอภัยนะครับ search ดูใน Google ก็ได้นะครับ ขึ้นนะ สามน้อยวิ่งรูด นะครับผม6 กับ 9 นะ อย่าลืมเลขกำลังวันนะครับ เรียงเลขให้เหมือนเดิม10ชุด เดี๋ยวก็จะฟันให้เหมือนเดิมนะครับ10ชุดเนาะ งวดที่แล้วก็มา2นอยเนาะ70กับ13ใช่ไหม นะครับ น่าจะใช่เนาะ ถ้าจะไม่ผิดเนาะ31 70กับ31มาดูงวดประจำวันที่23นะครับ เป็นแนวทางให้นะครับ62 35 76 37ตรงกับเลขของใครก็ดูเอานะครับ แต่ผมจะฝันให้นะ52 82 87นะครับ ตัวเน้นตัวฟัน เหมือนเดิม ขออนุญาตนะครับ ใช้แบบนี้เลยง่ายๆเนาะ3ตัวก็จะมี396ลงให้เหมือนกัน8ชุดไปเลยนะครับ เดี๋ยวฟันให้063 587ทำนี้เลยเดี๋ยวจะได้ดูง่ายๆ4นอย3นอยนะครับ 5 6 3 2 4 5 3 1 8แล้วก็2 4 3นะครับผม ตัวฟันตัวเน้นของเราก็จะมีด้วยกันอยู่4ชุดเหมือนเดิมนะครับ4ชุดเหมือนเดิม63นะครับอย่าลืมตัว69นะครับ69เนาะ นะครับ57นะครับผม 57 76นะครับ3น้อยนะครับ3น้อย คลิปต่อไปก็ ติดตามดูเลข รัฐบาลนะครับรัฐบาลงวดประจำวันที่1สิงหานะครับ1สิงหาเนาะ งวดที่แล้วมา70นะครับมา70นะเลขสูตรเลขตารางนะทุกท่าน กดดูคลิปต่อไปนะครับตามคลิปต่อไปนะ52 4ชุดพอนะครับ4ชุดรูด3น้อยนะครับ4ชุดรูด3น้อยนะครับ063นะครับ063 587 563แค่นี้พอ4ชุดนะครับ ขอให้ปังๆนะครับ3น้อยวันที่23นะ คลิปต่อไปก็ไปเจอกับ หวยรัฐบาลนะครับเดี๋ยวลงให้ก่อนนะไปหาซื้อ ลอตเตอรี่นะ หาซื้อลอตเตอรี่ไว้นะครับทุกท่านนะ ก็ขอให้โชคดีวันนี้ก็ขอให้ปังๆสวัสดีครับ